ยัง สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับเสียงเริ่มจะดีนะครับสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะ อี พี นี้ ถึงเวลาที่ต้องไปทำงานหาเงินแล้วนะ <laughs> เอาของมาขายครับเอาของมาขายดีวัวลุงเด่นที่สั่งสั่งกันไว้มาแล้วนะครับขาดช่วงไป สิบกว่าวันอ่ะคือโรงงานเราอยู่ที่กาฬสินธุ์ไงแล้วของเราหมดขายออนไลน์ขายอะไรขายดีเนาะก็ร้านไม่มานี่ของขาดเป็นครึ่งเดือนแล้วเนี่ยวันนี้ของเพิ่งมาครับ ดีวัวครัวลุงเด่นนะแพ็คละสองร้อยสี่สิบบาทใส่ลาบใส่งัวใส่ก้อยน้ำจุอุ้ยมือถือผมแตก ชิปเฮ้ย กล้องหลังผมแตกตกตอนไหนเนี่ย โหนอนไม่หลับได้ในสามหมื่นกว่า จอดจอดโอ้ยมันมีซื้อประกันไว้หรือเปล่าวะโอ้ยซื้อประกันไว้อยู่ ได้เลย นี่นี่
ไหน
นี่ต้องแตกเห็นไหมดีมันไม่แตกตรงตรงเลนกล้องเนาะ
เออว่ะ มันแต่มันไม่มันไม่ปัดไม่ตัดเลน
เออแต่ไม่มีไม่มีผลกับการถ่ายแต่ว่าไม่สวยเราสิ
ไม่มัน เออมันไม่เท่ไงแค่นั้นแหละแต่มันถ่ายได้อยู่
สวัสดีครับแม่มัน วันนี้เรามาที่ร้านหนองบัวแดงนะใครอยากจะได้ดีโรงเรียนก็มาซื้อได้เลยร้านไอริสแม่มันบ้านหนองบัวแดงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ไม่ควรยังกันน้อยหรอก
มีมีอยู่
เอานี่มาเอากล่องเอากล่องนี่สองกล่องคนใหญ่กล่อง
เอาลงสองกล่องเนาะลงสองกล่องก็มาซื้อได้เลยครับบ้านไอริสแม่มันบ้านหนองบัวแดง
คนน้อยสองกล่องคนใหญ่กล่อง
ขวดน้อยสองกล่องคนใหญ่กล่องโอ้ขายดีใครเอ่อ
ถ้าทำมา
ข่าวข่าวลูกค้าถามหาโอ้มีสต็อกขายไปแค่นี้มาแล้วครับบ้านไอริสแม่มันเนอะของมาส่งละ ของมาส่งแล้วครับดีวัวครัวลุงเด่น เดี๋ยวผมไปเอาในรังเอาลงไว้สอง
กอง
สามกล่องเลยเพราะว่าขายดีที่นี่
กองคนใหญ่กอง
กล่องใหญ่หนึ่งหนึ่งกล่องใหญ่หนึ่งเนาะแล้วก็กล่องเล็ก สอง ลงไว้ประมาณร้อยยี่สิบขวดครับ ขายอาทิตย์กว่าก็หมดแล้วที่นี่ขายดีลูกค้าถามหาตลอด
เจ้านี่มาได้สักหลาย
เมื่อเช้านี้ลูกค้ามาไม่ได้สักเจ้าเลย
สักเจ้าเลย
ไม่ได้นะ
อ่อนออกขนขนแก่นี่เอาออกแล้วเนี่ยเผาขนออกแล้วเอาไปต้ม
อ๋อเผาคนอ่อนเนาะ
เจ้าเผาขนออก
เอางี้เอาไปนี่นี่เขาสั่งหรือว่าเอาไว้ทำขายครับ
เอาไปทำขายเจ้า
อ๋อเอาไปต้มอะไรครับไม่อร่อย
เอาไปต้มต้มแล้วก็ไปขายให้ลูกค้าในตลาดเขาจะไป แกงผักขี้เหล็กก้าต้มยำก้าแกงใบบอนก้าอย่างไรกัน
อ๋อ แต่ให้โรงเรียนเอาไปต้มยำดีกว่า
เออ
ถ้าเป็นแกงอะไรได้นะครับ
แกงแกงผักขี้เหล็ก
คุณเด่นเอาไปแกงให้หน่อยดิเนี่ย
แกงผักขี้เหล็กกับแกงบอน
แกขี้เหล็กนะ
เออ
เออผมไม่เคยกินเลยไม่เคยกินเลย
นี่เหรอ
แกงผักขี้เหล็ก
โอ้ยอันนี้เอาไปเผาแก้มมันก็ก็อร่อยแล้วนะ
แกงไม่เป็นนะเนี่ยบอกให้แกงให้หน่อยจะทำอะไรเนี่ย
ขี้เหล็กมีหรือเปล่าในช่องนี้
นี่อันนี้ลมกัน
เอาใจไปลงไว้โหลหนึ่ง พอใหญ่นี่ร้อยสามสิบบาทครับมาซื้อได้ที่นี่เลยร้อยสามสิบบาท กินได้นาน ดีวัวคอโรงเรียนเดี๋ยวมีหลายร้านเลยไปส่งวันนี้ครับเพราะเขารอของ
เออ
นานแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งกันโอเคครับ มาแล้วครับเราอยู่ที่บ้านคีรีสุวรรณเนาะวันนี้เอาของมาส่งให้บ้านแม่ยาตัวเอง หลายๆที่หลายๆตั้งเดี๋ยวผมจะอัปเดตล่าสุดให้ดูว่าเขาส่งไหนกันพ้องนะครับของมาเต็มละของขาดไปนานมากวันนี้แม่เอาลงหน้าก่อนครับเดี๋ยวถามก่อน ลงกี่ลัง
มันมันจะขาดเขาทอเขาอยู่นอกก็ขาดนะ
เอาวันนี้มานั่งแล้วครับมีหมดครบมีครบหมดทุกคน
อันเฮาลงสองบอก
สองลังเนาะ
เจ้า
ไปได้ขายดีก็ครับ
เจ้าขายดีอยู่เจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยเก็บไว้นี่เราเนื้อที่จ่ายเจ้าเดี๋ยวโทรหาก่อนที่เจ้า
เขามาถามมานักขนาดแต่ อ๋อ เงินเงินเก่ามาอย่างเนี่ย นี่ผมมาซื้อกระดูกเนี่ยไปทำเมนูเนี่ยกระดูกคอเนี่ยทำเป็นน้ำซุปอันนี้
อันอันแม่ขออันขวดใหญ่ให้เห็นสามขวดเนาะแม่
คนใหญ่สามคนเนาะ
เออแม่แว่ผสม
ได้ได้ได้ครับ
อืมแล้วเอาหมูนั่นเอาไปอันเล็กเนาะ
ครับครับเอาแม่สั่ง สองขวดก็ร้อยหกร้อยยี่สิบละ ร้อยยี่สิบขวดแล้วมีแถมด้วยช่วงนี้มีโปรโมชั่น ของดีครับดีวัวควรลุงเด่น
นี่แต่โคนถามหานะ
มีแต่คนถามหาแม่บอก คนได้กินแล้วต้องติดใจครับ
เจ้าเอาลุงเด่นนั่นมาไปทางใดเห็นเลยเนาะว่าวันที่สิบจะมาส่งหาแชท
<laughs> ของมันมาวันที่สิบเอ็ดแล้วก็ ของมาวันที่สิบเอ็ดแล้วก็ผมเอ่ออะไรนะ ผมก็ติดงาน meeting ด้วยแม่ เออวันนี้แม่จะเอาลงไว้ สองลังแต่เราเอาใส่ลังเครื่องดื่มมานะไม่เป็นไร นะครับ โอเค เออสองลัง มันเดี๋ยวมันแพ็คละแปดขวดนะเดี๋ยวผมเอ่อมันก็จะตก
เจ้า
เดี๋ยวมันมันจะต้องกี่แพ็คกันหนึ่งสองสาม สี่ สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเท่าไหร่ห้าสิบสี่ห้าสิบ
เจ็ดแปดห้าสิบหก
เออห้าสิบหกห้าสิบหก
ตกเลขนี่
ห้าสิบหกบวกอีกสี่ขวดก็เป็นหกสิบขวด เนาะถ้าผมใส่เพิ่มแพ็คหนึ่ง เดี๋ยวเอาให้
แสดงว่าตกคณิตศาสตร์เมื่อตอนสมัยมัธยมไม่ต้องประถมดีกว่า
โอ้ย นี่อันนี้เอางี้นี่อันนี้มาดูนี่
อันนี้อันน้อยกับอันใหญ่
อันน้อยอันต่อน้อยนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันค่าอันนี้ค่าสี่อันนี้มันต้องเป็นแปดใช่ไหมเมื่อกี้ แปดใช่ไหมอันนี้เนาะ
เจ็ดแปดห้าสิบหก
เออเอาแปดอันนี้เอามาอีกสี่
คืออะไรครับกำลังงงอยู่ แปดแปดสี่ยี่สิบสี่
แปดอันนี้เท่าไหร่ละ
เออใช่ใช่อย่างละสี่อ่ะก็มา
หนึ่ง สอง
อันหนึ่ง
นี่อันหนึ่งนะ
แปดแปดหกสิบสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าสิบห้าสิบหกใช่เหรอ
แปดแปดหกสิบสี่ แปดแปดหกสิบสี่นะ
เอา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 เจ็ดแปดเจ็ด
ห้าสิบหก
เออเจ็ดนี่
ก็ก็เจ็ดไงก็เกินหนึ่งเนี่ยเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วยัง เจ็ดอ่ะโอเค
แต่จะกำไรเยอะไปหน่อย
ไอ้แล้วแล้วนี่ห้าสิบ
แปดแปดเจ็ดห้าสิบหก
ห้าสิบหกบอกอีกสี่ก็เป็นหกสิบอันนี้บอกนี่สี่ก็เป็นหกสิบเป็นร้อยยี่สิบขวด
แปดแปด แปดเดี๋ยวดิ แปด
ใช่แล้วล่ะ
แปดเจ็ดห้าสิบหก
ห้าสิบหกบวกอีกสี่เป็นหกสิบ
เออ
นี่ก็นี่ก็บวกอีกสี่เป็นหกสิบ
เออ
แล้วนี่แถม กำไร
หกสิบหกสิบร้อยยี่สิบ
ครับน้ำแถมเป็นกำไรให้แม่ตัว
อืม
นี่
อืม
ค่ะ
นี่เป็นของแถม
ขอบคุณค่ะ
กินได้ขายได้
ค่ะ
แถมให้ไปอีกแปดขวด
ค่ะ
อืม
อ่า
เราคนใหญ่ลงให้แม่สาม
คนแย่งสามขวดเนาะ
เจ้าแม่ไว้ผสม
แม่จะไว้ผสมเขาไว้ผสมกับเพี้ยกับเลือดไอ
เตอเตอดีมันดีเป็นงวงมันบอกใครมี
ครับ บางที
อืม
วัวบางตัวไม่มีดีดีมีนิดเดียวน้ำก็ต้องเอาดีของโรงเรียนเนี่ยผสม
อืมอืม
ครับร้านแรกป้าไหลสั่งที่สิบลังนะ เราเหลือเหลือสี่ขวดพอดีนี่ขวดใหญ่ ร้อยสามสิบบาทครับ
หมดเลยนะโอ้
กินได้เป็นครึ่งปีนะ
ขายดีขนาดนั้นเลย
ขายดีขายดีเนี่ยดู
ขวดใหญ่บางคนเขาก็เอาไปอยู่เขาว่าเก็บไว้เหมือนขาดคนน้อยมันนานมาว่ะ
ครับ <laughs> ขายดีขวดเล็ก
เจ้า
ขวดเล็กเดี๋ยวกวดโรงเรียนขาดช่วงบางคนขาดช่วง
ขาดช่วงแอวดี
นะครับ เอลดี เดี๋ยวก่อนไปส่งแหมเจ้าสองเจ้านะครับใครมันจะ
คอยปีก็มีนะ
ขาดที่ผมไปส่งตอนเนี้ย โอเคเดี๋ยวเรามาเขียนบิลให้ก็เดินทางกันเลยอันนี้ครับผม
เออเขียน เจ้า
เป็นยังไงง่วงไหม
ง่วงขับรถส่งดีจนหมดหมดหมดคันรถเลยง่วงมากเลย
มา หมดอ่ะเดี๋ยวเอาลงอีกหมดแล้วนะครับถ้าหมดนี้ก็หมดละ เอาลงอีกร้อยยี่สิบขวด
ว่า แปดสี่สามสอง
เอาแปดแปดเอาเจ็ดสองอันมั้งสิบสี่แพ็ค
แปด แปดเจ็ดห้าสิบหก
แถมแถม แถมแพ็คนึง
แปดเจ็ดห้าสิบหก ห้าสิบหกอีกสี่
อันนี้ไม่มีเลยเว้ย
หกสิบ
ลังทิ้งเลย
หกสิบอันนั้นอันนี้แถมอันนี้คืออันนี้อันนี้คือถ้าก็สี่แถมสองนะ
ใช่
อันนี้แถมอันนี้แถมสองกันเอาไปก่อนเดี๋ยวลนเอาใส่ลังเลยนะ
ครับ ใส่ลังไปเลยนะเรารับรับรับดูนะให้ห้าสิบหกแล้วบวกสี่นะวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านขายเนื้อน้องแอมนะครับอ่าน้องแอมน้องต้อมเนี่ยอยู่ที่ตลาดหน้าตลาดนัดคลองถมของอำเภอดอยหลวงครับวันศุกร์วันอังคารนะ วันศุกร์นี่คนเต็มนี่นะครับรถจะเยอะมากเลย แม่เอาดีมาส่งเนอะ
ครับ
โทรหาน้องแอมแล้วตะกี้
เอามันจะได้เอาตังค์นี่มันบอกให้จะได้
มันบอกเอาตังค์นี่เลยเนี่ย
เออ
สามพันกะ
สามพัน
วันนี้คืออันนี้ออนทัวร์ <laughs> มาเป็นเด็กเด็กยกของอันนี้ได้รับเกียรติจากอันนี้ออนทัวร์
วันละร้อย
ค่าแรงวันละร้อย
ร้อยเหรียญ
ฮะ ร้อยเหรียญเลยเหรอ ขมแซ่บขมนัวต้องดีวัวครัวลุงเด่นครับ
มันเอาร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้มันพินเท่าไหร่อ่ะมันต้องคูณดูดีๆนะ
แปดเจ็ดห้าสิบหก
ห้าสิบหกหังนี่สี่เนาะ
เอาเจ็ดแพ็คบวกบวกสี่
อืม
เออวันนี้เป็นพนักงานมาช่วยยกของ
เอาเอายู
ครับ
เลย
ทูบเบอร์คนดังเลยมาช่วยยกของเนี่ย
พนักงานหล่อไม่ต้องถามคุณคุณ
อ่า
อืม
พนักงานหล่อไหม คือเจ้าของช่องหล่อไม่พอไงต้องเอาคนมาช่วยยกครับ
อ่า อ่า
งานแล้วนะครับ นี่เท่าไหร่แปดเจ็ดห้าสิบหกเนาะ
ครับยังไม่หมดเอาเอาอีกนะ
นี่ไงแปดเจ็ดห้าสิบหก
อ่า
สี่แถมสี่
ครับ
จบ
อ่าเราเอาอีกชุดหนึ่งอยู่
เอา
เอาสองกล่องเลย
เอาสองชุดหรอ
เอามาสองกองกันใส่กองไปกันเนี่ยมันยกมันอย่างนี้นะ
เออ ขายเดี๋ยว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 ท้ายดูก่อนแม่
เออใส่ลูก
ขายดีก็มีคนมาถามก่อนครับ
โอ้ถามชุดยอดอะ
ฮะ
ชุดยอดอะมันถามนั่นนะ
<laughs> หมดเป็นหมดเป็นเครื่องเดือนอ่ะ
ก็ ไป เออไปตั้งแต่เห็นปะโหยเนาะ
ครับ
รังคำหลายล้าวแหวหอมโหย
เขาด้านตีบ้านคีรีสุวรรณก็ถามหาขนาดนักไงนี่
เออมันอันนี้จ้ะมันหวานขมขมหวานจ้ะนี่นะ
ครับใส่ดีมอดเนาะ
เออ
กลับมาซื้อได้ครับเนอร์พายุอำเภอดอยหลวงกลับมาแวะซื้อได้ครับร้านน้องแอมร้านน้องต้อมเนี่ยอยู่ตรงหน้าตลาดนัดของถมอำเภอดอยหลวงครับโรงเรียนครับอันเนี้ยก็จะ
ครับ
เอาของมาลงก็จะไปแล้วครับ
มีเจ็ดมีเจ็ดอันครับขาดไปแพ็คหนึ่งครับ
ก็พอดีไงอันนี้ครึ่งหนึ่งไงแต่ขาดของแถมใช่ไหม
เออ ขายของแถมครับ
เอาของแถมไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาแถมให้
เป็นส่วนลดได้ไหมครับ
ไม่เอาครับแถมให้
ของแถมแล้วกลัวขายไม่ได้เลยครับ
ของแถมใช่ไหมส่วนลดได้ไงแถมฟรี นี่เอาลงที่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย พายุเชียงรายถ้าสมมติว่ามีร้านขายเนื้อขายอะไรก็ ฝากประชาสัมพันธ์ได้นะครับก็เอาไปฝากให้ได้นี่ เดี๋ยวนะไม่เหลือสักขวดเลยเหรอ
นี่ไง
โอ้ขายดีจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าขายดี
ขายดีเออใช่
ใช่ไหม ขายดี
ขายดีจริง
อันนี้มาส่งแค่สามเจ้าเองนะยังเหลืออีกเป็นสิบเจ้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางใหม่ไปพรุ่งนี้พาไปเที่ยวสายอำเภอเทิง
ๆครับ
อ่า พาไปกินกุ้งเทิงดีกว่างั้นนะ
อ่าดีเลยครับ
ไปไปไป ไปนะเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวร้านไหนเอ่อจะมีร้านไหนบ้างเดี๋ยวผมจะประกาศให้เพื่อนหลังต่อจากคลิปนี้เลยว่าคนที่อยู่เชียงรายหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับรอติดตามเลยนะครับ คิดไหมว่าว่าชีวิตนี้จะได้มา
ไม่มีอ่ะต้อง
เป็นพนักงาน
ต้องเจอโรงเรียนนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะ
คิดได้ว่าเนี่ยว่าชีวิตนี้จะได้มานั่ง แพ็คของเนี่ยเนี่ยอ๋อ นี่ขายนี่นะครับร้านนี้วันนี้เอาลงไปสองสองเซตใหญ่เลยนะครับเนี่ยลงไปร้อยยี่สิบขวดเลยครับเราจะมาเปลี่ยนให้ทุกอาทิตย์นะครับนี่ จัดเต็มจัดหนักครับอ้าวขวดเล็กขวดใหญ่มาให้ครับนี่ ซื้อได้นะครับ ที่ร้านอายุธนะบ้านใหม่โพงามอำเภออำเภอเวียงชัยครับมาซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ไหวเหรอ
ไป ไปไว้
แตกนะ
แตกเดี๋ยวรับผิดชอบโอ้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอ็มไอทีนึง
มันจะหลุด เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ผมช่วย ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านต้าขุนตาลครับของอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะก็มาส่งเจ้านี้อีกร้านแม่เขาอยู่นู่นนะข้างตลาดเดี๋ยวพาไปดูครับก็พนักงานยกของเราดีมากครับไปแล้วนู่น เอาไปกี่แพ็คนะเมื่อกี้แหละเป็นแพ็คเอาไปกี่อันละ
เอาไปแพ็คเดียวอเล็กแพ็คเดียว
โอเคโอเคครับ
เล็กสี่แพ็ค
มานะครับเอามาส่งกันนะครับเนาะ ติดกับตลาดเจนจิลาเขียงแม่เนี่ยก็ครับนี่
แม่สุพิน
แม่สุพินเขียงแม่สุพินนะครับบ้าน
ตาย
เป็นห้องบ้านอย่างไรบ้านต้านะบ้านต้าขุนตานะครับติดกับตลาดเจนจิลาเลยก็ใครจะว่างก็มาซื้อมาอุดหนุนได้ครับจีนปุ่นเหมาะจีนควายโอ้โห นี่ครับจีนแดงงามๆเลยขายขายกวันได้ไหมเนาะ
ขายกี่มันนะเจ้า
ขายกวันเลยครับก็ดีวัวโรงเรียนมีทั้งควายเล็กควายใหญ่นะครับเอามา บ้านต้าขุนตาลมาซื้อได้ที่นี่เลยครับมาซื้อจีนควายก็มาซื้อดวดมาซื้อดีได้ตัวนะครับนี่ ขายนี่นะครับขายขายดียังมีคนมาถามหาตลอดอยู่เนาะ
ขายดีอยู่
ครับก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้ครับร้านนี้แถมร้านหนึ่งร้านแม่ยุพินเนอร์นะครับมาบัตรทูกับเบอร์โทรตามนี้เลยครับศูนย์ แปด หก เก้า หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ครับนี่ก็พนักงานเรา <laughs> ไหนไหนดูพนักงาน โอ้เลี้ยงข้าวมื้อเดียวนี่ขยันมากกันนะอันนี้ออนทัวร์เนี่ย
เอาไว้ไหนครับข้างในเนาะ
ทุก ไว้ในบ้านเลย เออ ลูกสาวเขาสวยนะเห็นเห็น เห็นลูกสาวเขาแล้วจะขอเป็นนางเอกนะอันนี้ออนทัวร์เนี่ยเออเอาละครับ
ลูกสาวสวยจริงไหมครับ
นน
ลูกสะใภ้แค่ต้นเลยดีวัวลุงเด่นเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่ลูกที่ไหนอะนะ
ลูกสะใภ้เหรอไม่ใช่ลูกสาวเหรอไม่รู้ก็ด้วยลูกสาว
ดีวัวกระแตกเนี่ย
เออ นี่ครับอ้าวนะครับมาซื้อกันได้นะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่สนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ลุงเด่นเข้ามาได้นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับนี่ครับสินค้าของเราพร้อมส่งครับก็ขายอยู่ ทุกวันครับส่งส่งออเดอร์นะครับทั้งพริกลาบแล้วก็ดีวัวครัวลุงเด่นนะครับก็ลองสั่งไปชิมกันได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับนี่เดี๋ยวมีร้านไหนที่จำหน่ายนอกเหนือจากที่เราไปถ่ายคลิปมาผมก็จะลงให้เพื่อนได้ ไปอุดหนุนกันได้นะครับผมก็ไปส่งของให้ทุกวันเลยครับ ก็ลองสั่งไปชิมกันได้นะครับก็มีร้านไหนจำหน่ายบ้างเดี๋ยวก็รายงานให้ตามนี้เลยนะครับ ร้านแรกเลยก็นี่ครับร้านลาบป้าไหลบ้านฟาร์มนะครับนี่ลาบวัวลาบควายครับร้านลาบป้าไหลครับมีจำหน่ายทั้งขวดเล็กขวดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับร้านลาบก้อยอุดรนะครับลาบก้อยอุดรตอนนี้อยู่ติดร้านขาย คิงคอสเมติกนะครับที่ปั๊มคอสโมนะครับนี่ร้านลาบอุดรนะครับไปซื้อได้ไปกินลาบได้นะครับร้านลาบอุดรครับ ที่อำเภอเวียงชัยก็ร้านลาบยโสนะครับปากทางเข้าหมู่บ้านเวียงเดิมนะครับร้านลาบเป็ดยโสธรนะครับไปชิมกันได้เลยนะครับนี่ครับ ส่วนบ้านอำเภอแม่จันก็ร้านพี่บัวชอนนะครับร้านพี่บัวชอนอยู่ที่อำเภอแม่จันนะครับตำบลต้าข้าวเปลือกเนาะก็ไปซื้อกันได้ครับผม แล้วร้านพี่เต่านะครับบ้านป่าบงนะครับใกล้ๆกับบ้านป่ายางมนก็เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยครับบ้านป่าบงนะครับของพี่เต่านะครับ ร้านพี่การนะครับร้านนี้ลงไว้เยอะเลยครับอยู่ที่อำเภอพญาเมงรายนะครับเลยตลาดอำเภอพญาเมงรายไปนิดหนึ่งตรงยูเทิร์นนะครับก็เบอร์โทรตามนี้นะครับอยู่อำเภอพญาเมงรายก็ไปอุดหนุนได้นะครับร้านพี่การนะครับนี่ครับ แล้วก็ร้านเจ๊เตี้ยงครับหลังโรงพัก อำเภอพญาเมงรายนะครับขายทั้งลาบขายทั้งเนื้อนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับเจ๊เตี้ยงครับสุดยอดนะครับเจ๊เตี้ยงนี่ นี่ครับไปอุดหนุนกันได้นะครับร้านเจ๊เตี้ยงนะครับ ครับผมก็เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับดีวัวครัวลุงเด่นกับพริกลาบลุงเด่นนะครับเนี่ยพริกลาบเรามีสองแบบแต่เหมือนกันครับรสชาติอร่อยเหมือนกันไอ้ตัวนี้จะไปผัดกับน้ำมันหน่อยนะครับก็มาใกล้ๆนี้มาให้เห็นให้เห็นเอ่อพริกลาบหน่อยผัดกับน้ำมันหน่อยเวลาทำลาบหมูนะครับ ทำ ยำกบต้มยำกบต้มยำไก่บ้านนะครับอันตัวนี้ก็จะอร่อยแต่ตัวนี้ใส่ลาบงัวลาบควายลาบหมูได้เหมือนกันหรือว่าอันนี้ก็ใส่ลาบได้เหมือนกันนะครับหอมคนละแบบ พริกลาบลุงเด่นสามถุงหนึ่งร้อยบาทนะครับสามถุง ปกติผมจะแพ็คเงี้ยแดงสองดำหนึ่งหนึ่งร้อยบาทครับข้าวส่งสี่สิบบาทนะแล้วก็ดีวัวครัวลุงเด่นแพ็คเล็กแปดขวดขวดละ สามสิบบาทมันจะส่งทีละแพ็คครับเนาะ แพ็คละสองร้อยสี่สิบบาทค่าส่งหกสิบบาทครับเป็นสามร้อยบาทได้แปดขวด กินได้เป็นปีครับมีอย.เรียบร้อยนะครับเก็บได้ปีกว่าสองปีครับคือมีมีเลขที่อย.ผ่านอาหารและยาครับแล้วก็ขวดใหญ่ ขวดใหญ่นี่ก็คุ้มสุดคุ้มเลยขวดละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเราห่อ bubble อย่างดีหนารับประกันการแตก ห่อ bubble ให้อย่างดีแล้วก็ขวดละร้อยสามสิบบาท ค่าส่งหกสิบบาทเหมือนกันครับเป็นเอ่อ ร้อยเก้าสิบบาทหรือว่าจะเอาผสมพริกลาบก็สองร้อย สองร้อยเก้าสิบบาทนี่ครับก็คลิปนี้ยังไม่ได้ลงนะแต่ออเดอร์ก็สั่งมาทุกวันนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้รับงานหลายวันเมื่อวานก็ส่งเยอะวันนี้นี่ พี่เขากินแล้วติดใจครับ ภูริชยาปัจจดีปัตดีนะก็สั่งมาเลยยี่สิบสี่แพ็คครับนี่ก็ดีวัวอันนี้สั่งดีวัวทั้ง ดีวัวสามขวดใหญ่พริกลาบสองใส่ถุงใหญ่เลยแล้วก็นี่ นี่ไปลาดพร้าวกทม นี่ไปไหนนี่ โรงแรม กระบี่รีสอร์ทโอ้ไปไปถึงกระบี่เลยครับเนี่ยดีวัวหนึ่งแพ็คพริกลาบสามถุง ดีวัวหนึ่งแพ็คนี่ไปอุทัยธานี ไปหนองแขมกทมหนองค้างภูครับ นี่ไปพริกลาบนี่ไปโอ้อย่างเยอะเลย ลาดพร้าวกทมนะครับก็ เป็นคลิปสั้นๆใครอยากจะชิมดีวัวครัวลุงเด่นแล้วใครอยากจะเอาพริกลาบไปลองชิมดูก็ลองสั่งนะครับไม่แพงอร่อยกินได้คุ้มซาใจแน่นอนนะครับดีวัวครัวลุงเด่นไปแล้วครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ครับผมจะกินลาบครั้งใดก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมคิดถึงดีวัวครัวลุงเด่นนะครับใส่ลาบใส่ก้อย ใส่แกงอ่อมต้มขมนะครับใส่น้ำจิ้มแจ่วแจ่วขมแจ่วเผ็ดๆนะครับกินกับลาบกินกับก้อยก็ลองสั่งไปชิมกันได้นะครับ ขวดละหนึ่งร้อยสามสิบบาทถ้าเป็นแพ็คก็แพ็คละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับพริกลาบลุงเด่นก็สามถุงหนึ่งร้อยบาทครับกินเอาพริกลาบลุงเด่นไปใส่กับดีเนี่ยมันจะโอเคมากครับขอบคุณเพื่อนเข้ามาติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ มาเอ่อเอาของมาให้เพื่อนบางทีบางคนสั่งมาก็ไม่แน่ใจก็สั่งได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นะครับไม่ใช่เบอร์โทรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม